คุณ พวกนักเลงมันตามคุณอยู่เนี่ย
นี่คุณหายไปไหนมาเนี่ย
อยากจะรู้ไปทำไม
ทุกคนเป็นห่วงคุณนะ นึกถึงใจคนอื่นบ้างดิ
คุณเองก็ต้องนึกถึงใจผมเหมือนกัน
คุณ
ไงจ้าน้องคีน <laughs> มาหาถึงที่นี่เนี่ยแปลว่ามีเงินใช้หนี้แล้วใช่ไหม
ในบอกเดือนหน้าไงเจ๊
<laughs> ก็กูจะเอาตอนเนี้ย จ่ายมาจ้ะไหนๆก็มาแล้วเนาะ
กูไม่มี
ว้าย ว่ายังไงนะ สรุปว่าไม่มีหรอ เด็กๆ มึงจะไปไหน มึงตามมันไป เฮ้ย คนจอให้หมด หน้าด้านเป็นหนี้แล้วไม่ใช้นี่ทำมึง
ขอพักแป๊บดิ
รู้ว่าออกมาแล้วจะโดนอ่ะ ก็ยังจ่องมาอีก
เอ้า ก็ออกมาตามหาคุณไง
วิ่งเร็วชุดนะมึง
เฮ้ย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  อะไรอะอะไรอะไอ้ไม้
ไม่รู้เหมือนกันครับเหมือนมีคนมีเรื่องกันนะพี่
ใครวะ
ปล่อยนะเว้ย
อย่าเข้ามาเลยเว้ย
หยุดนะเว้ย
ปล่อย
ปล่อย
ปล่อยชิว กับใครกัน
ไม่
เอ้าแล้วจะให้พูดยังไงถึงจะกลับเนี่ย
คุณตำรวจคะฉันเจอมาแล้วค่ะคุณตำรวจคะนั่งขับคุณตำรวจ พวกเวรอ๋อ เจ๊หมวย ใส่มาทวงหนี้แง่เลยเนี่ย เพราะพวกมันสองคนนี่แหละค่ะตลาดที่ฉันพังไปหมดแล้วเนี่ย จริง อย่างนี้ต้องจัดหนักเลยค่ะคุณตำรวจ แล้ววันนี้ร้านป้าก็เปิดไม่ได้แล้วด้วย
เอาป้าพูดแบบนี้ได้ไงวะพวกผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แหกตาดูค่ะทำหรือไม่ทำทำกันหมดแล้วค่ะเนี่ยดู
พวกคุณถูกจับแล้ว ข้อหาทะเลาะวิวาทและทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย ดาบคุมตัวไว้
ไป มีอะไรไปคุยที่โรงพัก
โอ้ยข้าวของพังไปหมดแล้วว่าช่วยรับผิด
ยื่นมือมา
ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะคุณตำรวจ
ชอบอ่ะ พวกแดนสังคม จับไปให้หมดเลยค่ะ